ใดๆคือห้องน้ำใหญ่มาก มีที่ล้างก้นสะดวกสบายมาก เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย แต่เดี๋ยวก่อนที่เห็นสะดวกสบายแบบนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะส้วมส่วนใหญ่ที่อมยิ้มเห็นนะคะ ก็จะมีแต่แบบนั่งยองๆ และก็แคบกว่านี้ เรากำลังเดินไป MRT MRT เจียยื่น
下一站，长庚医院站。保持安全的距离，并尽量不要讲话，感谢你的合作。
รอแล้วหิวข้าว หิวมากเลย
เพื่อนหลายคนบอก แต่ไม่ค่อย
ใส่เนื้อข้างใน โอเคเราต้องข้ามถนน เราเดินตรงแล้วเราก็เลี้ยวขวาก็จะเจอ Rich and Free Hotel นะครับ มาต่อกันที่ room tour ดีกว่าค่ะ โรงแรมที่อมยิ้มพักอยู่มีชื่อว่า Rich and Free Hotel ห้องที่อมยิ้มเลือกก็จะเป็นห้องสำหรับ 4 คน อมยิ้มได้เอากระเป๋าและของมาวางไว้แล้วก่อนหน้านี้ มันก็เลยจะดูรกนิดนึงนะคะ อันนี้นอน4คน มีเตียงใหญ่2เตียง มีที่ชาร์จตรงนู้น แล้วก็อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้า ที่ปรับแอร์ แล้วก็ห้องน้ำ ประตูจะเป็นคนๆแบบนี้ แล้วก็ เจอคนสวยอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นส้วม เขาจะมีผ้ามาให้ แล้วก็ ผ้าผืนเล็กๆก็แบบเอาไว้เช็ดผม เอาไว้เช็ดมือ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น shower pool ระวังกระแทกด้วยนะ โอเค นี่ก็จะเป็น ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละที่อาบน้ำ I got the shoe. เมื่อกี้เราขึ้นรถบัสมาใช้ Easy Card แปะ ตอนนี้เรานั่งรถบัสเบอร์ 18 เรากำลังจะไป วัดหลงชาน ก็นั่งรถ สาย 18 ลงมาที่กุยหลิน แล้วก็เดินไปหลงชาน Well, ค่ะมานะเราก็จะต้องเข้าฝั่งขวาก่อน สังเกตได้จะมีป้ายว่าเสียงหาย แล้วก็ขาออกก็ออกด้านซ้าย เราจะมาซื้อเครื่องราง กัน Stop กระดาษแผ่นนี้เป็นกระดาษตัวเลือกเครื่องรางของเขาว่ามีอะไรบ้าง ส่วนตรงมุมขวาล่างจะมีให้สแกนเพื่อดูหน้าตาและราคาของเครื่องรางที่ยังไม่หมด มันก็จะมี number เครื่องรางนะคะ เราก็เขียน number เครื่องรางที่เราต้องการ แล้วก็ยื่นให้เขา แล้วเขาก็จะหยิบเครื่องรางมาให้เรานะคะ นี่ได้มาแล้ว อันนี้จะเป็น lucky ถ้าจำไม่ผิด lucky แล้วก็ อันนี้จะเป็น ปลอดภัย ใส่ อธิบายรสชาติไม่ถูก มันมีกลิ่นหวานหวาน แล้วมันก็หนึบหนึบ แม่บอกว่ามันเป็นของ local ของที่นี่ ก็เลยชิม
เอาหวาน
เราจะเอาอันนี้
ถามเรื่องห้องน้ำเป็น โอ๊ตโอ๊ตอะไร
อันนี้เป็น lemon honey ส่วนอันนี้เป็น ชานมไข่มุก แล้วก็อร่อยมากเลย อันนี้ไข่มุกมันจะหนึบหนึบไข่มุกเขาใหญ่มากเลยล่ะ อันนี้เป็นเจลลี่ จะมีเจลลี่ข้างใน ถ้าแบบคือดีมากเลย ถ้ากินอันนี้แล้วก็เลี่ยน แล้วก็แบบมากินอันนี้ ถ้ากินอันนี้เลี่ยน แล้วก็มากินอันนี้ หรือว่าถ้าสมมติว่าอยากลองพิเรนแบบเราก็กินอย่างนี้ แต่ว่าอย่าหาทำดีกว่า เราก็เข้ามาในชีเหมินวอล์กเกอร์ และเราก็จะต้องเดินทะลุไปเรื่อยๆ โซนร้านพวกนี้ก็จะเป็นร้านอาร์ม ร้านของฝากขนมของกินของฝาก ตอนนี้คือเหนื่อยมากเลยนะ แต่ว่า เรายังต้องสู้อยู่要一个大碗。เราต้องสู้ชีวิตในการกิน อันนี้รสชาติเหมือนทาโกยากิ ที่เค็มกว่าประมาณ2เท่า แต่ก็อร่อยดี ว้าว เราได้ทางหูลูมา ประวัติถังหูลู่ ในสมัยราชวงศ์ซ่ง พระสนมคนโปรดของจักรพรรดิล้มป่วยด้วยโรคประหลาด หมอหลวงในวังนำยาหลากหลายมารักษาแต่ก็ไร้ผล องค์จักรพรรดิเลยนำหมอมารักษา มีหมอคนหนึ่งตรวจชีพจรของพระสนมแล้ว หมอบอกว่าให้เอาผลไม้ซันจากับน้ำตาลมาเคี่ยวเข้าด้วยกัน ให้พระสนมกิน หลังจาก 15 วันก็หายเป็นปลิดทิ้ง วิธีปรุงยาแบบนี้ก็เผยแพร่ให้ชาวบ้าน จึงนำผลไม้มาเรียงต่อๆกันและเคลือบน้ำตาลแดงจนเล่าสืบต่อกันมาด้วยชื่อถังหูลู่ <laughs> แนะนำนะคะ ถ้าใครไม่อยากกินเลอะเทอะแบบ Omyim ก็ให้สวบไปเลยทีละชิ้นทีละชิ้นไม่ต้องกัด
คือยังกินถังหูลู่แบบ คำสุดท้ายยังไม่หมดเลย มาเจอ oyster omelette อยากกินมานานแล้ว เราต้องกินของหวานผสมของคาวไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม
น่ากิน เป็น oyster แล้วก็ ออมเล็ต จริงๆเมื่อกี้เราเพิ่งกินถังหูลู่มานะเนี่ย แต่ว่าเราเจอของที่เราอยากกินมานาน คือบอกเลย oyster omelette เป็นอะไรที่ดังและหลายคนชอบกินมากมาไต้หวันทั้งทีคือทุกคนห้ามพลาด
ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้
อร่อย เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เราปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้นะทุกคน Very good Omyim ลืมบอกทุกคนไปเลยค่ะ เราสามารถซื้อซิมการ์ดและเช่า Pocket Wi-Fi ได้ที่สนามบินไต้หวันค่ะ เราก็บอกเขาว่าจะซื้ออันไหนแล้วเขาก็จะเปลี่ยนซิมการ์ดให้เราค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่ม 32แล้วพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าเพราะว่า เรามี plan ไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราก็ไป พรุ่งนี้